บรรยากาศการซื้อขายโคกระบือที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคึกคักนะคะ เกษตรกรต่างก็หันมาเลี้ยงโคเพิ่มมากขึ้น ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคามค่ะ โดยภาพบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านหันตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งเป็นตลาดนัดซื้อขายโคกระบือในจังหวัดมหาสารคามก็เริ่มคึกคัก ตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่นะคะ มีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ ทั้งในจังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดใกล้เคียง อย่างเช่น จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนมาก ต่างนำโคกระบือมาจำหน่ายแล้วก็เลือกซื้อกลับไปเลี้ยง โดยปัจจุบันราคาโคมีราคาที่สูงกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เกษตรกรหลายคนหันมาสนใจที่จะเลี้ยงโคเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของราคาโคส่วนใหญ่นะคะ จะมีราคาซื้อขายอยู่ระหว่างตัวละ 30,000 ถึง 80,000 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดและก็คุณลักษณะพิเศษของโคแต่ละตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคสีแดงจนถึงสีแดงเข้ม แล้วก็ไม่มีเขาจะมีราคาถึงหลักแสนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต่างจากราคาโคสีขาวที่มีขนาดเดียวกันพอสมควรนะคะสำหรับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันตำบลขวาวแห่งนี้ค่ะ เป็นตลาดที่เปิดมานาน การเดินทางสะดวกนะคะ จึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทำให้ตลาดนัดโคกระบือแห่งนี้คึกคักเป็นพิเศษ เต็มไปด้วยเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือต่างก็เดินทางมาต่อรองราคาซื้อขายโคกระบือ ส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดมหาสารคามได้เป็นอย่างดีค่ะ